น่ารักมากอวี๋ซูซิน กินเที่ยวสุดฟินในเมืองไทย หลังเดินทางมาถ่ายทำซีรีส์ เดินทางมายังประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับนางเอกสาวชาวจีนอย่างอวี๋ซูซิน เพื่อมาถ่ายทำซีรีส์จีนเรื่องใหม่ของเธอกับเรื่อง Speed and Love ที่ได้ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเหอวี เรียกได้ว่ายกกองพากันมาถ่ายทำถึงเมืองไทย แม้ว่าในประเทศไทยจะเป็นช่วงหน้าร้อน แต่เราทีมงานและนักแสดงก็เต็มที่กันมากๆ ในขณะที่สาวอวี๋ซูซินก็ยัง friendly และทักทายแฟนๆชาวไทยอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ งานนี้แฟนๆที่ไปดักรอให้กำลังใจณบริเวณกองถ่ายก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงโมเมนต์ความแสนดีของสาวอวี๋ซูซินที่ได้ซื้อชาตรามือมาแจกทีมงานและแฟนๆ เรียกได้ว่าน่ารักมากๆ มีแฟนๆที่ได้รับชาก็ออกมาถ่ายอวดโมเมนต์ความประทับใจพร้อมกับชื่นชมความใส่ใจของเธอที่มีต่อแฟนๆด้วย นอกจากนี้ค่ะอวี๋ซูซินก็ยังได้อวดภาพสุดน่ารักถ่าย